เมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยพลตรีณัฐพงศ์ พรหมสอน ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา พร้อมด้วย พันเอกเกียรติศักดิ์ พรหมตวง ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้เดินทางลงพื้นที่ปฏิบัติภารกิจด้านมนุษยธรรม และการดูแลกำลังพลบริเวณพื้นที่ชายแดนไทย กัมพูชา โดยได้ทำหน้าที่เป็นผู้แทนผู้บัญชาการทหารสูงสุด และนายกสมาคมแม่บ้านกองบัญชาการกองทัพไทย มอบเงินช่วยเหลือจำนวน สองหมื่น บาท พร้อมกระเช้าเยี่ยม แก่สิบเอกสุกฤต อนุดำ นายสิบโจมตี ชุดโจมตี แผนกปฏิบัติการพิเศษ ศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการก่อการร้ายสากล ซึ่งได้รับบาดเจ็บจากสะเก็ดระเบิดของโดรนแบบ เอฟ พี วี ในเหตุปะทะตามแนวชายแดนไทย กัมพูชา เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่ผู้ปฏิบัติหน้าที่ปกป้องประเทศชาติอย่างเสียสละ พร้อมกันนี้ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ ยังได้สนับสนุนภารกิจช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนในพื้นที่ชายแดนอย่างต่อเนื่อง ประกอบด้วย สนับสนุนรถตู้สำหรับภารกิจ อำนวยความสะดวกกำลังพลกองพันทหารช่างที่หนึ่ง ในการไปร่วมพิธีเคลื่อนย้ายร่างเพื่อนทหารที่เสียชีวิต จัดรถบรรทุกน้ำเพื่อจ่ายน้ำสะอาดให้กับผู้พักพิงในศูนย์พักพิงชั่วคราว มอบน้ำดื่มบรรจุขวด ให้แก่ศูนย์พักพิง สำหรับแจกจ่ายประชาชน ลงพื้นที่ พบปะเยี่ยมเยียน และให้กำลังใจพี่น้องประชาชน ที่อพยพจากเหตุปะทะตามแนวชายแดนไทย กัมพูชา ภารกิจทั้งหมด สะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของหน่วยทหารพัฒนาในการดูแลกำลังพล ผู้ปฏิบัติหน้าที่อย่างใกล้ชิด พร้อมทั้งยืนหยัดเคียงข้างประชาชน ผู้ได้รับผลกระทบในทุกสถานการณ์ โดยบัญชาการทหารพัฒนา มุ่งมั่นทำงานเพื่อประชาชนและชาติ ไม่เพียงปฏิบัติหน้าที่ แต่ยืนหยัดเคียงข้างทุกชีวิตในยามยากลำบาก ขอบคุณภาพและข่าว จากฝ่ายกิจการพลเรือน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ สิบเอกธนาชัยพรหมบุตร เรียบเรียงข่าว จากสิบเอกสมสกุลเภสัชชา ตัดต่อภาพ รายงาน จากกองบังคับการ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่